สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟเมกะโมโต
ผมเป็นเมกาโมโตครับ
วันนี้นะครับมาในแนว American Muscle car กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว classic car ซึ่งจะเป็นรถในฝันของหลายๆคน
ครับผม
วันนี้นะครับผมกับพี่เบนซ์จัดให้นะครับ ราคาจะไม่อยู่ในฝันอีกต่อไป
อ่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเราตั้งไป สอง ล้านกว่า
ครับ
มาถึงปีนี้นะครับลดราคาพิเศษให้ แต่ในระหว่างทางเนี่ยทำไปอีกเยอะเลย
ใช่ฮะเยอะมาก
ทำโน่นทำนี่ทำนั่นเพื่อที่จะขับไว้ใช้เอง
ครับผม
นะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า Mega Moto มีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆให้กับคุณผู้ชมกับเจ้าคันนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเจ้า Ford Mustang นะครับ รถคันนี้จะเป็นปี หนึ่งเก้าหกห้า ทะเบียนแท้ๆนะครับ สามารถโอนขนส่งได้เลย
ครับ
สภาพมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะฮะจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า Ford Mustang คันงามคันนี้นะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าครับ
ครับผมนี่ข้างหน้าโลโก้ม้าดุดันของเจ้า Ford Mustang เขานะครับผมอยู่ครบสมบูรณ์สวยงามเลยนี่เห็นไหมขนม้าผิวสวยสวยเก๋เลยนะครับผมอยู่ครบเลย กระจังหน้านี่สวยงามนะครับผมนี่ข้างในมีไฟเป็นตัวไฟสปอตไลท์อยู่ข้างในด้วยนะ ก็อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์สวยงามนะครับ
ครับ
นี่เห็นไหมเส้นของเบี่ยมเงาๆสวยงามเลยเห็นไหมดูสีสันของเขานะ ก็คือมีรอยแถบขาวแถบซิ่งสไตล์รถเมกันมาด้วยนะ
ใช่ฮะ
บอกเลยว่าดูดีมากๆนะครับเลนไฟหน้าใสสวยงามเลยนะครับผม reflector ข้างในก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะ ตาไฟไฟเลี้ยวด้านล่างก็ยังอยู่ครบนะครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะสีนะฮะจะเป็นสีเขียวนะสีสวยรอบคันนะฮะจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมครับตรงกลางเนี่ยตรงที่เป็นสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะฮะเราจากการคาดสติกเกอร์นะฮะไม่ได้ทำสีนะคุณผู้ชมครับผมว่ามันสวยนะแล้วก็เข้ากับรถนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สามารถลอกออกนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้ว ใช่แล้วเนี่ย สวย ใช่แต่ถ้าเป็นผมเอาไว้งี้แหละแถบซิ่ง
ใช่สวยแล้ว
ดูซิ่งดูดีมากนะครับผม
ครับ
และแถบซิ่งไม่พออยากจะบอกว่าคันนี้มีการทำโป่งล้อมาด้วยนะซึ่งทำให้มันรับกับดู
อ่า
ร่างกายกำยำนะสไตล์ muscle car ของเขานะครับผมโป่งล้อนี่ดูดีมากๆเลยนะ
ครับ
ล้อหน้าเป็น American Racing เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับผมก็โครเมียมล้อเขาก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะอาจจะมีขี้เกลือบ้างนะแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผม
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็นี่คุณเห็นไหมโลโก้นี่เราสั่งมาใหม่เลยนะฮะ Mustang นะฮะนี่เป็นไง
นี่ฮะนี่ฮะ นี่ นี่โอ้ย
โอ้โหเป็นไงฮะ
มาสวยงามเงาเงาวิ่งวิ่งกันเลย
ใช่ฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะตอนแรกเราจะทำไว้ใช้เองนะเราก็เลยสั่งอะไรนะฮะ accessory ต่างๆนะเพื่อมาใส่ให้มันครบและให้มันสวยนะฮะคุณผู้ชมครับผมเบิกนอกนี่โอ้โหผมบอกเลยแพงมาก
ใช่แล้วครับผม แพงไม่เท่าไหร่นะต้องใช้ระยะเวลาด้วยนะแล้วต้องช่างมืออาชีพแบบที่มีประสบการณ์นะถึงจะใส่มาแล้วสวยลงตัวดูดีนะ
ใช่ ครับ
นี่คิ้วโครเมียมของเขาเห็นไหมเงาเงาสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็กระจกนี่เป็นแนวเขียวๆนะสภาพกระจกดูดีนะครับผมนี่ตรงช่องดักลงนี้นะนี่ตัวโครเมียมเขาก็ยังเงาสวยงามอยู่เช่นกันนะครับล้อหลังคันนี้ได้เป็น American Racing แต่ล้อหลังเนี่ยเขาจะเป็นขอบสิบแปดซึ่งจะมีความใหญ่กว่าล้อหน้าซึ่งจะเป็นรถสไตล์อเมริกันเขาจะชอบใส่กันอย่างนี้นะ
ครับผม ใช่ฮะ
ดูลงตัวดูดุดันมากครับผมนี่โครเมียมก็ยังถือว่าเงาสวยงามเลยครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่ข้างในก็จะมีไฟสปอตไลท์อยู่ข้างในนี่เช่นกันนะครับผมตัวกระจังฝั่งซ้ายสวยงามนะครับไฟหน้าใสสวยงามเช่นกันเลยนะครับผมแล้วตาฟิเอ่อตัว reflector ในก็ยังเงาสวยงามอยู่นะ
ครับผม
นี่นะดูคมสันเขาดิ หูคมกิฟ
คมกริบนะฮะคุณผู้ชมครับตัวถังของเธอนะผมบอกเลยนะว่าคันนี้นะสวยงามอย่างยิ่งนะฮะ
ใช่แล้วครับผมนี่ล้อ American Racing นะครับผมล้อสภาพโครเมียมก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับมีตำหนิบ้างแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแล้วก็ตัวโป่งล้อฝั่งนี้นี่เห็นไหมรับกับล้อสวยงามมากๆเช่นกันนะครับ
ครับผม
แล้วนี่โลโก้ Mustang ฝั่งข้างซ้ายเห็นไหมนี่เงาสวยงามเช่นกันนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะมิติฝั่งด้านซ้ายนะฮะเป็นไงฮะความใหญ่ความเงาของเธอนะคมสันขอบตรงเป๊ะสวยงามฮะคุณผู้ชมครับคิ้วทุกอย่างนะสภาพสวยครบครบ
ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับผมซึ่งต้องบอกว่าคุณผู้ชมถ้าจะหา Ford Mustang ในปีนี้ body นี้โฉมนี้นะ
ครับ
กับราคาที่พี่ก๊อฟเปิดนะผมบอกได้เลยว่าราคาที่พี่ก๊อฟเปิดเนี่ย รถขับไม่ได้แน่นอน
มันไม่มีในตลาดอะราคาที่จะเปิดอะ
ใช่แต่คันนี้พี่ก๊อฟเปิดในราคาที่พร้อมขับ
ขับได้
แล้วรถเพิ่ง restore มาทั้งนอกทั้งในสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมหาอยู่นี่รีบๆเลยนะครับนี่เห็นไหมคลิปด้านหลังโครเมียมยังถือว่าเงาสวยงามอยู่เช่นกันนะครับล้อหลัง
ใช่
American Racing ขอบสิบแปดนี่ลึกๆโครเมียมเงาๆนะครับผมก็สภาพสวยงามเลยครับ
มาถึงด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านมาท้ายฝั่งข้างซ้ายนี่นะไฟท้ายก็ยังถือว่าใสสวยอยู่นะครับผมตัวกรอบข้อไฟก็อยู่ครบนะครับนี่โลโก้ Ford Mustang ตรงตรงนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันเขานะก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ
ครับผมไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมฮะของเดิมฮะสวยงามแน่นอนคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วดุงบันท้ายเขานะผมจะชอบมากเลยนี่ท่อสไตล์แบบ American Muscle car นะที่เป็นทรงเหมือนท่อแป๊บอย่างนี้นะ
ใช่ฮะ
บอกเลยว่าดูดุดันดูดีมากนะครับผมแล้วเสียงบอกเลยว่าเพราะมากนะดูห้องสัมภาระกันหน่อยเลยนี่เปิดออกมากกรึบนี่นิ่มๆใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับผมทุกอย่างนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นของเดิมของเธอเลยนะฮะแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับ อ่าอันนี้ก็คือที่ให้ดูอันนี้คือเป็นตัวฝาปิดถังน้ำมันอันเก่า
ฝาปิดถังน้ำมันอ่า
อันนี้มันไม่ค่อยสวยงามแล้วก็ทางเราได้เปลี่ยนอันใหม่ให้ซึ่งถ้าผู้ชมรู้สึกว่าอยากได้เก่าๆคลาสสิกอ่ะมีให้อยู่นะ
ก็เลยเปลี่ยน ใช่ อ่า
อยากเอาไปใส่ก็แล้วใช่อยากเอาไปใส่ก็แล้วแต่นะครับผมด้านบั้นท้ายเขาก็นี่อย่างที่เห็นเลยเขาก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับ
ให้ไปด้วย มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เจ แซด นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมเป็นแบบหกสูบเรียงเบนซินครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะแน่นอนฮะวางมาสวยๆเก็บสายไฟสวยๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับพร้อมใช้พร้อมขับแน่นอน
ใช่แล้ว
และต้องบอกอีกอย่างฮะว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะผมรับประกันเช่นเคยนะฮะว่าเดินทางไกลได้นะไม่ได้ความไม่ได้แน่นอนฮะ
ใช่ครับผมเห็นไหมนี่ตรงสีฝาเขาเขานะทำเป็นสีแดงดูดูดันนะครับผมตรงเครื่องนี่นะปัดเงาวิ่งวิ่งสวยงามเลยนะแล้วก็ท่อดูดอากาศของเขาเห็นไหมนี่สวยงามมากๆนะหม้อน้ำนี่เป็นมิเนียมใหญ่โตมากเลยนะซึ่งต้องถามต้องสำหรับผู้ชมบางคนเนี่ยเอาไปแล้วไม่อยากได้เครื่อง J บางคนก็มีไปวางยูนะซึ่งต้องบอกว่าแต่ว่าราคาเครื่อง J วันนี้ ผู้ชมไปบางอู่เนี่ยแลกกันฟรีเลย
อืม
เอายูลงได้เลยเลยนะก็อันนี้ก็เป็นเครื่อง
อืม
J นะครับผมสภาพสมบูรณ์แน่นอนครับ
มาถึงด้านภายในเจ้า Ford Mustang คันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมนี้เริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาฮะ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างขวานี่เลยอยากให้ดูเส้นโครเมียมข้างบนนี่ก่อนเลยนะครับผมนี่โครเมียมเขาเงาสวยงามมากๆเลยนะหนังที่ประตูเป็นหนังสีเขียวสภาพใหม่สวยงามเช่นกันนะครับผมนี่พวกมือเปิดโครเมียมสวยๆกันเลยนะครับด้านข้างนี่ไฟมุมประตูตัวกรอบเขาอยู่ครบสภาพสวยงามอยู่นะครับกระจกอันนี้จะได้เป็นมือหมุนมาจากโรงงานนะแต่ตอนนี้คือตอนลงเอาลงเนี่ยมันจะติดอยู่ขัดอยู่นิดนึง
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราจัดการแก้ไขเอาให้มันใช้งานได้ปกตินะครับตัวกระจกหูช้างของเขากางออกนี่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับผม ครับผมคุณผู้ชมฮะมาถึงด้านเบาะภายในกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับรถสวยๆแบบนี้นะฮะภายนอกนะสีสวยนะทำมาแล้วภายในก็ทำมาเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมครับสวยงาม
ใช่ใช่แล้ว
เบาะนั่งของเธอสีเขียวหนังสวยงามไม่แตกไม่ขาดได้ไม่มีล่นนะคุณผู้ชมครับผมทุกอย่างผมบอกเลยนะฮะว่า
ใช่แล้วครับ
perfect จริงๆนะฮะคันนี้
ใช่ครับผมก่อนไปดูข้างในอย่างนะพี่ก๊อฟนี่ดูสครับเห็นเขานี่ของ Ford Motor Company เลยนะสภาพของเขาก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะมาถึงด้านแดชบอร์ดหรือด้านคอนโซลหน้านะฮะก่อนจะดูแดชบอร์ดนะคุณผู้ชมมาเห็นเกะไหมฮะเกะของเขาเนี่ยตรงนี้เป็นไม้แท้ๆนะสวยงามนะโครเมียมทุกอย่างอันนี้คือจะต้องบอกว่าเป็นของเดิมของเขายังอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับโลโก้นะฮะยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับผมคอนโซลนะฮะต้องบอกว่ามีการ
ใช่ ใช่ครับ
restore มาใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสวยงามนะคุณผู้ชมครับอบอกอีกอย่างหนึ่งคุณไม่เห็นพวงมาลัยเพราะพวงมาลัยมันขับซ้ายนะฮะคุณผู้ชมคันนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะฮะคนขับกันบ้างนะฮะอาจจะไม่ค่อยชินปากเท่าไหร่นะคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่ามันเป็นขับซ้ายนะเราจะชินกับการขับขวาซะเยอะนะนี่ฝั่งข้างซ้ายนะครับผมโครเมียมของเขาเงาสวยงามเช่นกันนะสภาพหนังเขานี่บอกเลยว่าผ่านการ
ครับ
restore มาได้สวยงามมากๆนะครับเมื่อเปิดมือบีบของโครเมียมเขาก็ยังเงาสวยงามอยู่นะพี่ก๊อฟดูแท่งนี้ดูแท่งนี้นี่อยากจะบอกว่าฝั่งนี้มันปรับกระจกใช้งานได้ปกตินะดูนะนี่ดึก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 นี่ใช้งานได้ปกตินะ
อืม ครับ
ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับผมแล้วก็ตัวกรอบไฟฝั่งข้างซ้ายติดอยู่ครบสมบูรณ์เช่นกันนะครับ
เบนบอกหน่อยว่ามันจะมีกระจกแบบนี้มาจากโรงงานข้างเดียวนะ
กระจก
ใช่ฮะกระจกที่มันปรับได้นะมันจะมาจากโรงงานข้างเดียวอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าขับซ้ายก็จะอยู่ฝั่งซ้ายเลยแบบนั้นนะฮะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผมในรถในยุคนั้นนะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ากระจกมือหมุนฝั่งข้างซ้ายอันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่เอาขึ้นเอาลงใช้งานได้นะครับแล้วก็
ครับผม
ตำแหน่งกระจกหูช้างของเขาเปิดออกนี่ก็ยังใช้งานได้อยู่เช่นกันครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะมาดูนะฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับเบาะของเธอนะฮะยังถือว่าสวยงามอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับผมหนังหนึ่งทุกอย่างนะฮะสวยงามจริงนะได้เลยไม่มีร่นทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะคุณผู้ชมครับยังแน่นอยู่นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วฝั่งข้างซ้ายนี่สครับเพจฟอร์ดอยู่ครบสมบูรณ์เช่นกันนะครับผมสภาพก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับ
แล้วก็ อ่า ครับผมคุณผู้ชมฮะมาถึงด้านพวงมาลัยกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมคลาสสิกมากคุณผู้ชมผมบอกเลยเป็นพวงมาลัยที่เป็นไม้แท้ๆนะฮะคุณผู้ชมของเขานะคุณผู้ชมแล้วก็โลโก้แต่ทุกอย่างเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคลาสสิกมาก
ใช่
Ford Mustang นะเป็นโลโก้ม้าด้วยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ทุกอย่างเดิมจริงนะมาถึงด้านหน้าปัดกันบ้างนะหรือ คุณผู้ชมฮะผมว่ามันคลาสสิกมากลงตัวมากเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเลขไมล์นะฮะมันไม่แท้อยู่แล้วเพราะว่าคันนี้มีการเปลี่ยนเครื่องแล้วนะแต่ผมจะบอกนะฮะว่าเลขไมล์ที่อยู่ตรงนี้คือ
ใช่
สองแสนเจ็ดพันยี่สิบสอง กิโลนะฮะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับผมตรงกลางนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ control นะคอนโซลนะฮะนี่ตรงนี้เป็นงานคลาสสิกไหม
ผมว่ามันสวยมากเลยนะ
สุดยอดนะคุณผู้ชมฮะตัวแอร์คลาสสิกมากคุณผู้ชมครับ
เอาง่ายๆตู้แอร์เนี้ยสวยจนมีคนร้องอยากได้บ้างอ่ะ
ใช่ฮะแถวๆนี้แหละฮะวินเทจแอร์
ใช่มิกกี้ร้องแบบเฮ้ยไอ้นี้อยากเอาจากไหนได้อยากได้บ้างจังเนี่ย
<laughs> ใช่ครับคุณผู้ชมครับแอร์สวยครับระบบเกียร์แน่นอนฮะคุณผู้ชมครับเป็นเกียร์อัตโนมัติขับง่ายฮะพร้อมคอนโซลตรงกลางเนี่ยวางของได้เล็กๆน้อยๆอีกนะครับคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับผม อ่ะต่อเบาะหลังกันเลย
มา มาต่อด้านหลังกันเลยดีกว่าฮะ
อ่านี่พลิกขึ้นอย่างนี้ง่ายดายนะครับผมสภาพเบาะหลังเขานี่สภาพสวยงามเช่นกันนะและเป็นสีเขียวเดียวกับตัวทั้งแผงประตูทั้งเบาะนั่งหน้าเช่นกันนะครับ
ครับผมใช่ฮะ
หนังสวยงามได้ไม่มีขาดไม่มีร่นเลยนะและที่สำคัญตอนหลังเขาเนี่ยมีกระจกด้วย
ครับ อืม
นี่เวลาเราเอาลงเห็นไหมเวลาเอาลงเงี้ยแล้วถ้าเราเอาตอนหน้าลงด้วยอ่ะมันจะเป็นแบบกว้างนะ
ครับผม นี่ ใช่ฮะมันมันลงได้สองฝั่งนะไม่ใช่ลงไม่ได้ฝั่งผมก็ลงได้นะ
เห็นไหมนี่ลงได้สองฝั่งครบถ้วนเลยนะ
อ่าโคตรเฟี้ยวเลยคุณผู้ชมฮะเบาะเบอร์ทุกอย่างสวยงาม
ใช่บอกเลยว่า สวยงามมาก
ใช่ฮะ
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Ford Mustang คันนี้นะครับให้คุณผู้ชมดูผ้าหลังคาซะก่อนครับ นี่คือเก็บมางานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะภายนงภายในของเธอนะครับ ต้องบอกนะครับว่ารถเก่าก็ต้องมีบ้างนะครับ
สวยงาม
ขอคนเข้าใจที่เล่นรถคลาสสิกจริงๆ อยากได้
ใช่ฮะ
Ford Mustang คลาสสิกจริงๆ มันคงขับไม่เหมือนรถใหม่ๆ
ครับ
ถูกไหมพี่เบนซ์เหมือนพี่เบนซ์ขับรถเต่าอ่ะ
แน่นอน คือคือต้องบอกนิดนิดนึงนิดนึงอย่างผมมา
อ่า
restore รถโฟล์กเต่ามานะฮะก็คือจะต้องบอกว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อ่า ใช่
เป็นไปไม่ได้ที่มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงคุณจะทำไปขนาดไหนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฮะแต่ว่าทำให้มันสวยออกมาดีแม่งโอเคแล้ว
อ่า ใช่ ใช่ แต่ของคุณก็ผมว่าก็ไม่ร้อยก็เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านะน็อตคุณได้แท้
มันก็ไม่ร้อยมันมันก็ไม่ร้อยอ่ะ
<laughs> นี่คุณยังทำไม่ร้อยเหรอยังจะทำอีกเหรอ
ไม่ได้อ่ะ
คือคือต้องบอกว่าเต่า
ยอมยอม
ต้องบอกว่าเต่าพี่เบนซ์เนี่ยผมรู้จักพี่เบนซ์ครั้งแรกก็คือผมเห็นเต่าคันนี้พี่เบนซ์พูดถึงอยู่ทุกวันเนี้ย
อ่า อ่า
ผมรู้จักพี่เบนซ์มาน่าจะเข้าปีที่แปดหรือเก้าแล้ว
อ่า
ผมก็ยังเห็นพี่เบนซ์ก็ยังทำอยู่
ยังไม่ได้ขับสักที
<laughs> ยังก็ยังแบบยังไม่ได้ดั่งใจสักทีเลย
คือคือคือจะบอกว่ามันมันไม่ร้อยมาจากโรงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยไม่ว่าใครจะทำให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์จากโรงงานเป็นไปไม่ได้
ใช่
อ่า
อ่าต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนนะ
อ่า
รอบที่แล้วอเมริกันนะครับรถอเมริกันที่ขายไปคันดำนะครับอย่าลืมว่าสองวันปิดการขายเลยนั่นก็คือเจ้าเอ่ Pontiac
ใช่
Bonneville นะครับ มาดูคันนี้กันอีกครับ
เป้
ราคาที่ผมจะเปิดรอดูตอนท้าย จัดไปที่เครื่อง J เป็นไง
ไอ
โอ้ยเป็นไง
้
ดูดิ ดูเสียงดิ โอ้โห
มัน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 
เป็นไง เป็นไง
พวกกระชากเลย
แล้วคนนั่ง Mustang นะครับ feel ก็จะเด้งๆอย่างนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับเห็นไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าต้องมองว่ามันเป็นรถสปอร์ตด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ยางคันนี้มันเป็นยางบางทั้งหน้าทั้งหลังด้วยมันก็กระดึ้งกระดึ้งหน่อยแต่บอกเลยสิ่งที่ได้มาคือ
ครับ ใช่อ่ะ
feel แบบรถสปอร์ต muscle car
ใช่ลองอีกทีดิ นี่เป็นไงครับ
เฮ้ย
เห็นไหมฮะ
หมดเป็นม้า
เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ดูสิครับ โอ้โห ดูเปลี่ยนเกียร์ดิครับ
วิ่งที่เป็นวิ่ง
นิ่มนะครับ
วิ่งกู
เป็นไงเอ้ย เบรกนะครับ อยู่เลยนะครับ
เบรกดีนะเบรกดีอยู่นะ
เออ
ก็เครื่องยนต์นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ เจ แซด ตัวนี้ขับมันยังขับดีอยู่แน่นอน แล้วก็เกียร์เปลี่ยนปกติเลย
ครับ
ส่วนช่วงล่างของเขาเนี่ยก็คือถ้าถ้าถามผมนะโดยรวมผมถือว่ามันยังสมบูรณ์อยู่นะ แต่ว่ามันจะมีแบบความย้วยๆบ้างของสไตล์รถเก่าที่มันจะแบบจะมีบ้างบางจังหวะนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า
ครับ
คือในว่าคุณผู้ชมเอาไปเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ต้องทำก็ได้ ก็ถ้าอยากไปแต่งอย่างอื่นก่อนก็ไปที่อย่างอื่นก่อนก็ได้
ครับ นะครับ ดูนะครับ โอ้
แต่สำหรับผมว่ามันสวยเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ใช่
มันออกงานได้เลยคันนี้
จริง
ออกงานได้เลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
นอกจากว่าจะมีอีกอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันบางคนที่รู้สึกว่ามันต้องเป็น วี แปด อย่างเงี้ย
อ่า
ต้องบอกว่าวันนี้ราคา J อ่ะส่วนขึ้น
ครับ
ส่วนราคา U อ่ะส่วนลง
ครับ
ซึ่งในบางอู่ผมเห็นแบบผมเพิ่งเห็นโพสต์เมื่อเช้าเลยมีคนเอาเครื่อง J ไปแลกเครื่อง U ได้เลย
อ่า
แล้วก็สับใส่กันได้เลย
ใช่
ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสูงด้วยถ้าผู้ชมอยากไปทาง วี แปด ก็ไปอย่างนั้นได้เลย
ครับ หรือหรือ
ก็ไม่ได้ใช้งบเยอะเลย
ถ้าใครจะไป เงินหนาๆหน่อยอยากวางเครื่องเดิม ก็สั่งมาจากอเมริกาได้เลยครับ
โอ้ยุคนี้ก็ไปกดจิ้มจิ้มใน eBay เนอะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวชี้เป้าให้ได้นะครับ
ไม่ได้ยากเลยสมัยนี้
พวกอู่รถอเมริกันนะครับ ไม่ยากนะครับ อีกทีนี้
โอ้
ดูดีครับ
แม่งดึงดิ
<laughs>
ชอบจัง
ดึงหน้าหงายเลย
ชอบมากเลยเวลาให้กดอย่างเงี้ย
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า American Classic car คันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเธอเป็น muscle car ในตำนานจริงๆนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดมี Mustang แล้วอย่าลืมไปซื้อ Camaro เก็บไว้อีกคันหนึ่ง
ครับ
เขาทำมาฆ่ากันและเป็นคู่แข่งกัน
แต่
นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยว่าหน้าร้านปกติที่ผมวางอยู่ตอนนั้นมัน สอง ล้านกว่า วันนี้นะครับผมบอกเลยโปรโมชั่นจัดหนักนะครับ
ครับ
จัดให้กับคุณผู้ชมแค่ในราคาหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มาทดลองขับกันได้นะครับ จูงมือไปโอนขนส่งได้เลยแล้วค่อยจ่ายตังค์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ